นะครับนักศึกษาชั่วโมงนี้เราจะมาเรียน การทำงานของนะฮะเครื่องรับโทรทัศน์ แบบLCD นะฮะ ตอนนี้เรามาดูก่อนที่จะมาเรียนนะเรา เรียนทฤษฎีกันมาแล้วนะครับนะบล็อกการทำงานของเครื่องรับโทรทัศน์นะจอภาพแบบ LCD นะ มีหลักการทำงานอะไรกันบ้าง นี้เดี๋ยวครูก็จะนะ สอนนะฮะว่ามันมีบล็อกอะไรบ้างนะนี้เป็นของนะฮะ ของจริงๆเลยนะครับนะที่เรา จะมาสอนกันนะฮะนะ เรามาดูส่วนประกอบภายในของมันก่อนนะครับนะบอร์ดของ เครื่องรับโทรทัศน์นะจอภาพแบบ LCD นะฮะ หลักการทำงานนั้นเราเรียนมาแล้วนะฮะมันมีบล็อกอะไรบ้าง นี่ให้ดู นะครับ โครงสร้างมันนะฮะ ดูการทำงานดูการทำงานของมันนะครับนะ นะฮะค่อยๆดูนะฮะมันมีบล็อกการทำงานมันอยู่นะครับ นะฮะ เดี๋ยวจะมาไล่ทีละบล็อกละบล็อกนะ เดี๋ยวครูจะสอนว่าบล็อกนี้ทำหน้าที่อะไร นะครับนักศึกษานะฮะเรามาดูนะครับ บล็อกไดอะแกรมการทำงานของ เครื่องรับโทรทัศน์จอภาพแบบนะฮะ LCD LED แล้วก็พลาสมานะครับบล็อกไดอะแกรมนั้นมันจะคล้ายๆกันนะฮะหรือใกล้เคียงกัน นะอย่างที่ครูสอนมาแล้วนะครับนะบล็อกไดอะแกรมของมันเนี่ย ทีวีรุ่นใหม่ๆนะบล็อกไดอะแกรมมันก็จะมีน้อยนะครับนะส่วนมากจะอยู่ในรูปของ IC ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ครูแยกมามีทั้งหมดแค่5บล็อกนะครับบล็อกที่1 tuner นะครับรับ สัญญาณนะภาพและสัญญาณ ภาพและสัญญาณเสียงนะครับในรูปแบบของ ดิจิตอลแล้วก็อนาล็อกนะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตัวรับของเราด้วยนะครับว่า รับสัญญาณแบบไหนนะครับนะสัญญาณภาพและเสียงนั้น จะถูกแยกออกมาคนละส่วนนะครับนะ VIF นะครับแยกมาทีละส่วน นะครับแยกออกมาทีละส่วน นี่สัญญาณภาพนะสัญญาณเสียงก็อีกส่วนหนึ่ง สัญญาณภาพก็แยกมาอย่างครับบล็อก2นะครับเสียงก็มาอย่างบล็อก3แต่ในทางปฏิบัติทางจริงๆแล้วนะครับบล็อก1บล็อก2บล็อก3เนี่ย จะอยู่ในบอร์ดเดียวกันเลย นะฮะ ทีนี้ดูสัญญาณเสียงนะครับแยกออกมาตรงนี้นะฮะผ่าน นี้จะอยู่ในรูปของ IC นะครับแปลง ผ่านกระบวนการต่างๆนะครับนะทำให้เกิดเสียงก็คือแปลงสัญญาณไฟฟ้าลำโพงแปลงสัญญาณไฟฟ้าเป็นสัญญาณเสียงส่วนบล็อก2นี่ นะครับบล็อก2นี่ก็จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไป นะครับบล็อก2เนี่ยนะครับบางบอร์ดบางยี่ห้อบางรุ่นนะเรียกไม่เหมือนกันละ บางบอร์ดเรียกว่าละ บางรุ่นบางยี่ห้อเรียกว่า T-con board หรือ timing controller หรืออาจจะละ บอร์ด interface นะบอร์ด logic board นะหรือเอาง่ายๆเลยบอร์ด LCD บอร์ด LED บอร์ดพลาสมานะได้ unit นะ scalar นี่เหมือนกันนะครับเรียกอะไรก็เรียกไปนะครับนักศึกษาเรียกอะไรก็เรียกไป นะแต่เรามาเรียกว่าบอร์ด control แล้วก็ผ่านมาฮะนะส่งสัญญาณไปทางจอภาพนะครับนะจอภาพนี้เรา ครูสอนไปแล้วนะครับนะการทำงานมันสอนไปแล้ว ทีนี้เรามาดูของจริงเลยดีกว่านะครับไอ้บอร์ดนึงนะครับนะบอร์ดแยกนะที่จะให้ความสำคัญมากเลยก็คือ แหล่งจ่ายไฟหรือ power supply นะครับแหล่งจ่ายไฟเนี่ย ให้ความสำคัญมากเลยนะฮะก็สรุปแล้วนะบอร์ดนะก็คือมีแค่2บอร์ดหลักๆก็คือแล้ว ที่อยู่ อันนี้ก็คืออยู่นะฮะอยู่ในบอร์ดเดียวกันทั้งหมดเลย อันนี้ก็บอร์ดแยกอันนี้นะจอภาพนี่แยกอยู่แล้วทีนี้เอามาดูที่ว่านะครับนะ ทีวีรุ่นนี้เป็นยี่ห้อของ LG นะครับนะ LG นะฮะเนี่ยดูโครงสร้างของมันนะครับ ดูนะฮะ ดูส่วนประกอบของมันนะครับ ยี่ห้อ LG บอร์ดมีแค่นี้นะครับบอร์ดมีแค่นี้แหละ ดูด้านหน้านะฮะ ยังไม่ได้เปิดนะครับ นะครับอันนี้เรามาดูนะครับโครงสร้างนะภายในของนะครับทีวี ยี่ห้อ LG นะครับนะจอ ภาพ LCD นะครับมีโครงสร้างการทำงานอย่างไรบ้าง เมื่อตะกี้นะครับครูได้พูดถึง block diagram ของมันแล้วนะครับนะตอนนี้เรามาดูนะมันมีบอร์ดแค่นะฮะบอร์ดหลักแค่2บอร์ดนะครับนะฮะ บอร์ดทางนี้นะครับนะ บอร์ดทางซ้ายมือนะฮะเป็นบอร์ดเนี่ยนะครับตัวนี้เป็นบอร์ดแล้วฮะแหล่งจ่ายไฟนะฮะจะมีขนาดใหญ่นะครับอันนี้เป็นบอร์ด แหล่งจ่ายไฟนะครับเดี๋ยวจะมาไล่ทีละภาค จ่ายไฟอย่างที่กูบอกแล้วนะครับนะจะจ่ายไฟเลี้ยงนะครับ เลี้ยงทั้งแหละ วงจรเลยนะของภาคนะครับ เลยแล้วก็แล้วส่วนหนึ่งก็ฮะไฟเนี่ยฮะไปขับแล้วครับหลอด backlight นี่นะครับ โน่นนะหลอด backlight ตรงนี้นะครับหลอด backlight อยู่ด้านหลังนะครับหลังจอภาพนะครับ ทางด้านซ้ายและก็ทางด้านขวานะครับ หลอด backlight นี่นะฮะ ตัวนี้นะครับ backlight อันนี้เราก็มาดูนะครับนี่เรามาดูบอร์ดตัวนี้ก่อนนะครับ บอร์ด control นะครับนะอย่างที่กูบอกเมื่อกี้นะครับบล็อก1บล็อก2บล็อก3เนี่ยนะจะอยู่ในบอร์ดนี้ทั้งหมดเลย นะครับบอร์ดนี้ทั้งหมดเลย บอร์ดนี้ก็จะทำหน้าที่แล้วครับนะ เป็นบอร์ด นะควบคุมการทำงานทั้งทางด้านภาพและทางด้านเสียงนะครับนะ รวมถึงการสแกนด้วยนะครับนะสแกน นะฮะ อันนี้เรามาดูนะครับนะ เดี๋ยวกูจะซูมกล้องเข้าไปหน่อยนะครับนี่ เป็นแล้วครับ tuner นะครับนี่ tuner นะครับนี่นะครับ tuner บล็อกที่1นะครับ tuner บล็อกที่2ก็คือและอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย tuner ก็คือไอ้ตัวนี้นะครับจะเป็น tuner แบบนะรับสัญญาณนะจากสายกาดนะครับนะเป็นแผงหรือหนวดกุ้งเนี่ย จะอยู่รูปสัญญาณละอนาล็อกนะครับรับสัญญาณมา ทั้งภาพทั้งเสียงนะครับนะ tuner ต่อมานะครับ เราก็จะมีนะครับ อันนี้จะเป็นฮะ สาย VGA นะครับนะสัญญาณ in สัญญาณ out นะครับนี่ in นี่แล้ว สัญญาณ in สัญญาณ out นะครับนะรับจากนะคอมพิวเตอร์มานะครับ นี้จอตัวนี้คือสามารถนะฮะ เล่นคอมก็ได้ดูทีวีก็ได้นะครับตอนนี้เรามาดูนะครับดิจิตอลเนี่ยนะครับ ดิจิตอลนะครับสัญญาณดิจิตอลนี่คือเนี่ยเป็นสาย HMDI นะครับตัวนี้นะครับ นะนี่ก็คือแล้ว ก็คือกล่องรับสัญญาณแหละต้องเป็นแล้วดิจิตอลนะครับเหมือน จะนั่นรับกับอันนี้ได้นะครับนะถ้าส่งอนาล็อกก็ได้นะครับ ดิจิตอลก็ได้ ทั้งนี้นั่นขึ้นอยู่กับกล่องรับของเรานะครับนะนี่เป็นดิจิตอล หรืออนาล็อกตอนนี้เรามาดูนะครับนะบล็อกการทำงานของมัน บล็อกที่2ก็คือแล้วนี่ทั้งหมดเลยนะครับโดยมี IC ตัวนะฮะ IC control หรือ IC ควบคุมเนี่ย นะครับนี่คือจัดการหมดเลยทั้งภาพทั้งเสียงอะไรแล้วแต่นะครับอยู่ใน IC ตัวนี้ทั้งหมดเลยใต้ปิ้นก็ยังมีอีกนะครับนะนี่ หนาแน่นไปหมดเลยนะครับ เสียพวกนี้นะครับไม่ต้องซ่อมนะครับนะซื้อบอร์ดเปลี่ยนเลยนะฮะ ตอนนี้เรามาดูนะขยายเสียงใช่ไหมครับนะขยายเสียงนะฮะเกี่ยวกับทางด้านเสียง นี่นะครับนี่นะขยายเสียงคือส่วนนี้นะครับ นี่นะส่วนนี้นะครับ เนี่ยขยายเสียงคือส่วนนี้นะฮะ ส่วนนี้นะครับเรามาดูที่ว่ามาเนี่ยเห็นไหมครับสายลำโพงนะครับไล่ปลาเลยนะฮะ สายลำโพงเนี่ยนะมาเข้าแล้วฮะลำโพงทำที่แปลงสัญญาณไฟฟ้าเป็นสัญญาณเสียงนะครับ นี่จะ เป็นระบบสเตอริโอนะครับนี่อีกด้านหนึ่ง นะอีกด้านหนึ่ง ตอนนี้นักศึกษาก็มาดูเนี่ยบอร์ดตัวนี้นะฮะมาดูใกล้ๆนะครับมาดูใกล้ๆบอร์ด control ดูโครงสร้างอันนี้ก็คือนะฮะ สัญญาณนะครับรับสัญญาณจากนะฮะ AV นะครับ AV สัญญาณ in out นะครับอยู่ในนี้ทั้งหมด นี่ก็คือนะฮะนี่ต่อจากสัญญาณนะฮะสัญญาณ AV นะครับ ดูนะฮะก็จะมีนะฮะ H N H E D HDMI นะ12นะครับ ก็จะมี USB ตัวนี้นะฮะแล้วก็จะสัญญาณเนี่ยก็จะมานะครับนะ IC ตัวนี้นะครับนะควบคุมเลยนะฮะแล้วก็ส่งสัญญาณมาเนี่ยนะฮะเพื่อจะไปแล้วฮะนะถ้าเป็นที่นะเป็นประคับนะครับสแกนแนวนอนแนวตั้งนะครับนะจะมีอาจจะใช้เส้นเดียวก็ได้หรือ2เส้นก็ได้นะครับนะ อันนี้จะเป็นสายแพรมานะครับนะ แล้วก็นี่นะฮะก็คือให้มันเกิดการเกิดภาพนะครับมันเกิดภาพ นี่นะครับไล่มาเลยนะฮะเนี่ยอาจจะใช้เส้นเดียวก็ได้ เส้นเดียวก็ได้หรือ2เส้นก็ได้นะครับ นี่ก็คือแล้วฮะนี่แล้วก็จะมา เข้าวงจรนี้ นี่ก็จะเป็นละ ซ็อกเก็ตเสียบนะครับอยู่ในตัวนี้ นี่เกี่ยวกับสัญญาณแล้วฮะภาพแล้วก็สัญญาณ เสียงนะฮะ นักศึกษานะครับ บอร์ดนี่ เหมือนกันนะครับบอร์ด LED ก็หลักการคล้ายๆกันนะครับบอร์ดจะเหมือนกัน นะครับตอนนี้เดี๋ยวก็จะมาดูบอร์ดอีกบอร์ดหนึ่งนะครับบอร์ดแหล่งจ่ายไฟนะครับ บอร์ดนี้นะครับเป็นบอร์ดแหล่งจ่ายไฟนะครับนะ power supply นี่ นี่ก็จะจ่ายไฟเลี้ยงทั้งวงจอเลยนะครับนะทั้งภาคเลยไม่ว่าจะเป็นหลอดภาพไม่ว่าจะเป็นแล้วครับบอร์ด control ดูไฟที่มานะครับเห็นไหมฮะสายไฟที่ต่อมา ต่อมายังบอร์ด control เห็นไหมครับเนี่ยนะฮะ และไฟส่วนหนึ่งนะครับนะ ไฟส่วนหนึ่งก็จะไปเลี้ยงแล้วฮะ หลอด backlight เนี่ยนะครับนะเนี่ยหลอด backlight เนี่ยไฟจะไปเลี้ยงหลอด backlight นะครับ ได้จากแหล่งจ่ายไฟเนี่ยหลอด backlight ก็จะทำที่แล้วทำให้เกิดแสงสว่างนะครับแสงสว่างเป็นลักษณะเป็นแสงสีละ สีขาวนะครับ แล้วก็ผ่านชุดแล้วครับ ชุดกรองนะกรองแสงกรองแสงแล้วเราผ่านชุดแล้วผลึกคริสตัลเหลวนะครับนะทำให้เกิดภาพนะเราเรียนมาแล้วนะครับ หลักการทำงานมันอันนี้เรามาดูแหล่งจ่ายไฟเนี่ยนะครับนะแหล่งจ่ายไฟนี่นะนี้จะมีแหล่งจ่ายไฟ นะก็จะมีอยู่2ภาคนึงคือแหล่งจ่ายไฟกับอีกภาคหนึ่งคือภาคอะไรอินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่แปลงสัญญาณ ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ DC ไปเป็น AC นะครับนะให้มีแรงดันสูงขึ้น นะแรงดันสูงขึ้นนะ แรงดันสูงแล้วก็ความถี่เพิ่มขึ้นนะครับนะแรงดันนะครับนะ แรงดันสูงขึ้นแรงดันที่ออกมานี่จะเป็นลักษณะเป็นไฟกระแสสลับนะครับนะทำไมต้องเป็นไฟกระแสสลับเพื่อจะได้แล้วเอาแรงไฟกระแสสลับแล้วเอาความถี่นะครับแรงดัน ที่ออกมานั้นนะครับประมาณนะครับนะ อินเวอร์เตอร์นะครับขึ้นอยู่กับหน้าจอนะครับ300 โวลต์ถึง 2,500 โวลต์นะครับความถี่ตั้งแต่ 20 เฮิรตซ์ถึง 150 กิโลเฮิรตซ์นะฮะ ความถี่นะครับเพราะความถี่ของหน้าจอมันใหญ่นะครับพวกนี้สแกนต้องมีความละเอียดสูงนะครับนะ ไฟที่ออกมานะครับเพื่อจะไปขับนะฮะไปยังนะฮะหลอด backlight นะครับหลอดไฟไล่เกิดแสงสว่างเอาทีนี้เรามาดูนะครับนะบล็อกการทำงานของมันนะครับ แต่ละบล็อกนะแรงจ่ายไฟนี่สอนมาเยอะแยะแล้วนะครับนะ หลักการก็ใกล้เคียงกันมาดูนะครับ นะต่างกันนิดนึงนะครับนะ กับแรงจ่ายไฟของทีวีนะครับนะต่างกันนะฮะ กระแสสูงแรงดันสูงนะครับตอนนี้เรามาดูนะครับอันนี้ก็คือไฟเข้ามาเนี่ยก็จะผ่านแล้วฟิวส์ใช่ไหมครับผ่านฟิวส์แล้วก็ผ่านชุดกรองนะฮะ กรองก็จะใช้พวกอะไรฮะ RLC นะครับนะก็คือกรองความถี่ให้ละ ความถี่ให้ราบเรียบนะครับคือไม่ให้มีสัญญาณรบกวนเลยนะครับนะเขาเรียกว่าเราก็เรียกว่าวงจรละ low pass high pass นั่นแหละ นะทีนี้เราก็มาเข้าแล้วจากกรองเสร็จปุ๊บมันจะเข้าแล้วไดโอด bridge เห็นไหมครับไดโอด bridge ตัวนี้นะครับไดโอด bridge ทำหน้าที่ แปลงไฟกระแสสลับเป็นกระแสตรงนะครับ AC เป็น DC แรงดันที่ออกมานะครับนะจะออกแรงดันที่นะออกมานั้นนะมันก็จะมากกว่านะครับมันจะมากกว่าทีวีนะครับทีวีเรียกว่า ทีวีก็ประมาณนะ300กว่าโวลต์ใช่ไหมครับ แต่นี้ก็จะมากกว่าหน่อยนึงนะครับ ก็คือประมาณ 350ถึง380 โวลต์ DC แล้วนะมาผ่านเสร็จปุ๊บมาผ่าน rectify มาผ่านแล้วชุด filter filter นะฮะนะถ้าเป็นทีวีส่วนมากคุณจะเรียกว่า C400 นะครับ แต่ตัวนี้นะก็เรียก C400 ก็ได้นะครับ แต่ก็คือนะฮะแต่แรงดันที่ออกมาเนี่ยมันออกมามากนะครับ ออกมามากกว่า สอด CRT นะครับหลอดภาพ CRT นะครับแรงดันที่ออกมานี่ก็ประมาณนะฮะ C filter ตัวนี้เราก็จะใช้นะครับส่วนมากนะครับนะปลอดภัยเลยนะฮะแรงดันออกมาประมาณ 350ถึง80 โวลต์นะครับเราจะใช้ C 400 ถามว่าได้ไหมได้แต่แล้วมันเสี่ยงนะครับ เขาจึงใช้แล้วครับ C นะฮะอาจจะใช้ตัวเดียวก็ได้ 2 ตัวก็ได้นะครับนะ C ต้องทนตัวนี้ต้องทนแรงดันประมาณนะครับ ถ้าเป็นจอพวกนี้นะฮะ จอพวกนี้จะต้องทนแรงดันประมาณ 450 โวลต์ นะให้สูงกว่านะครับ เพราะว่า 380 ออกมาประมาณ 350ถึง80เนี่ยมันเสี่ยงนะครับนะใส่ 400 โวลต์เนี่ย ไฟกระชากไฟเกินหน่อยระเบิดอันตรายนะครับก็ใส่ให้มันสูงหน่อยนึงนะครับ ประมาณ 450 โวลต์นะนักศึกษาสังเกตนะ ตอนนี้ผ่านวงจร rectify แล้ว ฟอนฟิลเตอร์แล้วก็จะมาเข้านะ ชุดนะฮะ switching กูบอกแล้ว switching มีอยู่ 3 แบบนะครับนะคือใช้ทรานซิสเตอร์ใช้ IC แล้วก็ใช้ MOSFET นะครับ แต่เป็นพวกจอ LCD จอพวกนี้นะครับจะไม่ใช้ทรานซิสเตอร์นะครับ เพราะทรานซิสเตอร์เวลาทำงานความถี่สูงๆนี่นะครับมันเสถียรภาพไม่ค่อยดีอะไรนะเขาจะใช้นะ MOSFET กับ IC ไอ้นี้นะครับรุ่นนี้นะครับ LG นะครับนะก็จะใช้นะตัวนี้ก็จะใช้ MOSFET นะเพราะว่า MOSFET นะเป็นตัว switching แล้วก็ผ่านแล้วครับนะผ่านหม้อแปลง switching หม้อแปลง switching คือส่วนนี้นะครับ แล้วก็อะไรฮะ และ ได้แรงดันเป็นไฟฮะ AC แล้วก็แปลงกลับไปเป็น DC อีกทีหนึ่งนะครับก็ผ่านไดโอดนะฮะเรียงกระแสนะครับ จะต่อแบบแล้วฮะ half wave นะครับนะแล้วก็ผ่าน แล้วก็มาผ่าน C filter แล้วก็ได้เป็นแรงดันไฟต่างๆนะเพื่อที่จะไปเลี้ยงนะฮะ นะ ภาคต่างๆของวงจรนะครับแรงดันไฟที่ออกมาเนี่ยมาเลี้ยงบอร์ดพวกนี้แรกมาเลี้ยงบอร์ดนี้เลยนะครับเอามาเลี้ยงบอร์ดนี้เลย บอร์ด control เลย บอร์ด control แล้วครับนะ สมมติเฉยๆนะครับต้องการแรงดันไฟนะ 3.3 โวลต์นะ กระแส 5 แอมป์อย่างเงี้ยสมมตินะครับแรงดันไฟ 5 โวลต์นะ12 โวลต์หรือจะมากน้อยกว่านี้ขึ้นอยู่กันละ การออกแบบของวงจร นี่ก็คือแล้วมาเรียงภาคต่างๆของนะฮะบอร์ดนี้ และอีกส่วนหนึ่งนะครับนะ อีกส่วนหนึ่งนะครับนี่เขาเรียกว่าแรงดันต่ำๆนะครับแรงดันต่ำๆอีกส่วนหนึ่งที่ออกจากนะครับนะ switching ตัวนี้ นะก็ไปเข้าภาคแล้ววงจรอินเวอร์เตอร์นะครับนี่คือวงจรอินเวอร์เตอร์ส่วนนี้นะครับเป็นวงจรพวกละ อินเวอร์เตอร์นะครับนี่อินเวอร์เตอร์ ส่วนนี้อินเวอร์เตอร์มีไว้ทำไมอย่างที่กูบอกเกริ่นนำมาแล้วก็คือแปลง ไฟ DC ให้เป็นแล้วครับ AC นะฮะ นะผ่านชุดอินเวอร์เตอร์นะครับนักศึกษาได้เรียนมาแล้วครับชุดอินเวอร์เตอร์นะครับนะนี่คือชุดละฮะ อินเวอร์เตอร์นะอาจจะใช้นะครับนะส่วนมากเขาจะใช้แล้วฮะ MOSFET หรือทรานซิสเตอร์ก็ได้นะครับ อินเวอร์เตอร์ นี่แปลงเป็นแถบเลยนะครับ สร้างความถี่สูงขึ้นนะครับความถี่สูงจาก 50 เฮิรตซ์เนี่ยสร้างให้สูงขึ้น 20 เฮิรตซ์ถึงแล้ว150 กิโลเฮิรตซ์แล้วก็แรงดันไฟนะเป็นแรงดันไฟ AC นะครับ300ถึง250 300ถึง2,500 โวลต์ AC เพื่อจะไปเลี้ยงหลอดนะครับ backlight นี่นะฮะ ให้ดูนะครับ อินเวอร์เตอร์นะฮะไอ้บอร์ดนี้นะครับนะเสียก็ยังพอนะฮะซ่อมได้ถ้ามีอะไรนะครับตอนนี้นะฮะ เสียก็จะซ่อมได้นะครับถ้ามีอะไรเนี่ยวงจร สรุปแล้วบอร์ดนะฮะ supply นี่ก็จะมีสองแหล่งที่เลี้ยงนะครับคือแล้วฮะ เอาไปเลี้ยงอินเวอร์เตอร์อีกส่วนหนึ่งก็ไปเลี้ยงวงจรนะครับ นี่เดี๋ยวครูจะเปิดให้ดูทำงานนะครับดูทำงานดูสิ เรามาดูส่วนต่างๆของมันนะครับ นักศึกษานะครับนี่ครูเสียบปลั๊กไว้แล้วนะครับนะเสียบปลั๊กไว้แล้วนะฮะนะเสียบปลั๊กปุ๊บนะก็จะมีไฟมานะครับนะไฟ standby อยู่นะส่วนมากที่เราพบบ่อยก็คือนะครับนะเสียบ่อยมากที่สุดก็คือละเสียบปลั๊กคาไว้นะครับนะแล้วก็ลืม ถอดปลั๊กนะเสียบ อ้าวก็ปิดแล้วนี่ นะก็ปิดเครื่องแล้วเนี่ยคือปิดเครื่องนะครับไม่ได้ถอดปลั๊กนะมันต่าง มันคนละส่วนกันนะครับนะที่เสียพบมากคือแล้วฟ้าผ่านะฟ้าผ่าไฟช็อตพวกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไปก่อนเลยนะครับบอร์ดนี้ไปก่อนเลย ทางที่ดีก็แล้วถอดปลั๊กนะไม่ได้ปิดนะครับถอดเลยฮะถอดปลั๊ก AC ออกไปเลย นะฮะ เพราะพวกนี้นะฮะไฟมันกระชากไฟมันเกินเนี่ยบอร์ดนี้ไปละเพราะมี standby อยู่ ตัวนี้นะ นะครับต้องถอดออกนะครับหลังเลิกใช้ครู standby นะครูจะเปิดเครื่องแล้วล่ะ เปิดเครื่อง นะครับปุ๊บ เปิดปุ๊บนักศึกษาสังเกตนะครับ ตัวนี้นะ วงจรมันทำงานแล้วนะสังเกตหลอดไฟเนี่ยนะครับจะมีหลอดไฟหลอดไฟให้แสงสว่างหลังจอแล้วนะครับแสงสว่างเป็นแสงสีและสีขาวเห็นไหมครับ อันนี้ก็แหละฮะสัญญาณที่ป้อนเข้ามานะคุณใช้สัญญาณจากอะไรครับดาวเทียม ดาวเทียมนะป้อนเข้า AV นะครับAV นะครับสัญญาณดาวเทียมนี่นะครับ AV เข้ามาที่นี่ นี่นะทำงานแล้วอันนี้ก็คือละอันนี้ก็ไปชุดเบี่ยงเบนแนวนอนแนวตั้งนะเหมือนทีวีแหละนะครับนะ มาไปทำให้เกิดภาพนะครับแกน x แกน y นั่นแหละ นะ นี่ดู แสงสว่างนะ นี่ก็สร้างนะครับนะ สร้างความถี่นะครับนะความถี่ให้มันละแรงดันแล้วก็ความถี่ให้สูงขึ้นนะครับ backlight ตัวที่แล้ว หลอด backlight คนละฝั่งนะครับด้านบนด้านล่างอะไรก็แล้วแต่ หรืออาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับละ หลอดไฟนะครับตัวนี้อาจจะมีละ4ชุดก็ได้ แต่ยังต่ำอย่างน้อยก็ละ2ชุดนะครับ2ชุด3ชุด4ชุดนะครับแล้วแต่นะครับเรามาดูนะครับดูหน้าจอสิ เกิดภาพมาแล้ว นะฮะ นี่นะครับ นี่ก็คือหลักการทำงานของนะครับนะเครื่องรับโทรทัศน์นะLCD นะฮะรุ่นนี้นะของยี่ห้อ LG หลักการทำงานมันก็แหละฮะLED LCD ก็จะคล้ายๆกันนะครับนะเดี๋ยวชั่วโมงต่อไปเดี๋ยวกูจะเอาLCD อีกรุ่นหนึ่งนะครับของยี่ห้อหนึ่งนะฮะเอามาให้ ชมหรือมาให้ดูนะครับ ดูหน้าที่การทำงานของบล็อกมัน อันนี้พอดีเขาเอามาซ่อมพอดีนะครับไอ้เครื่องนี้นะฮะเอามาซ่อมพอดี นะก็คืออาการมันก็คือนะมันรับ tuner มันรับไม่ได้ รับสัญญาณภาพไม่ได้ สัญญาณภาพไม่ได้ก็คือนะครับนะ มัน สแกนนะครับเขาสแกน auto นะครับสแกน auto เนี่ยมันจะล็อกภาพไปอยู่เลย ส่วนมากก็จะสแกน auto นะครับล็อกภาพมาอยู่ อันนี้นะฮะล็อกภาพมาอยู่เสร็จปุ๊บนะเอายังไงก็ล็อกภาพมาอยู่ auto นะฮะ แล้วก็แล้วถ้ามันล็อกกันอยู่ปุ๊บบางทีสัญญาณนะฮะ สัญญาณมันบางทีมันไม่ดีนะครับ แล้วครูก็ให้ ลองสแกนแบบอะไรฮะ ทีละช่องละช่องสิแบบเมนวลน่ะนะฮะ ปรากฏว่ารับได้เจ้าของเขาดีใจใหญ่นะครับไม่ได้เสียอะไร คือสแกน auto เนี่ยมันไม่ได้ ต้องสแกน manual เดี๋ยวเรามาดูต่อไปนะครับ
คนกลุ่มนี้ถือว่าเป็นภาคเศรษฐกิจแท้จริงที่จะคอยขับเคลื่อนเศรษฐกิจในอนาคตเพราะฉะนั้นผลจากการที่ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำทำให้กำลังซื้อนั้นชะลอตัวส่งผลไปถึงการกินเนื้อ
นะครับอันนี้นักศึกษานะฮะ นี่เป็นเครื่องรับโทรทัศน์แบบดิจิตอลนะครับเรามาดูกล่องรับสัญญาณ กล่องรับสัญญาณนี่นะครับ
ซึ่งก็หมายความว่าภาคธุรกิจเองถ้าหากว่าปล่อยให้สถานการณ์นี้ซึมต่อไปก็จะประสบปัญหามากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการส่งเม็ดเงินไปกระตุ้นจะต้องผ่านกลไกสำคัญ
ของ PSI นะฮะ นักศึกษาก็มาดูนี่นะครับ มีแค่นี้นะครับสัญญาณจากดาวเทียมมาเนี่ย นะครับสัญญาณจากดาวเทียมจะเป็นนะฮะ
และพยายามที่จะไม่ให้มีในส่วนของทางด้านขั้นตอนต่างๆเข้ามามากมาย
สัญญาณ RF มาใช่ไหมครับ
เพื่อให้เงินนั้นเข้าถึงประชาชนโดยตรงครับ
RF มาคือทั้ง อนาล็อกแล้วก็ดิจิตอลนะครับ
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจที่พูดเน้นวันนี้ก็คือกลุ่มธุรกิจ SME ซึ่งภาครัฐจะต้องเข้าไปสนับสนุนนอกเหนือจากปัญหาของแหล่งทุนแล้ว
กล่องนี้ก็จะเป็นกล่องแยกนะฮะ กล่องดิจิตอลนะครับ ก็แยกสัญญาณแล้วฮะ สัญญาณ
เรื่องของการสร้างแบรนด์ประเด็นที่น่าสนใจต่อไปก็คือว่านับจากนี้อีก
ภาพและเสียงนะครับ สาย ผ่านสาย
2 สัปดาห์นะครับมาตรการในรายละเอียดลงลึกในการช่วยเหลือธุรกิจ SME ที่กำลังมีปัญหาจะเข้าสู่คณะรัฐมนตรีและน่าจะผ่านการอนุมัติทันทีครับ
HDMI นะครับ ไปต่อยังฮะเครื่องรับ นี่จะเป็นลักษณะเป็นนะฮะทีวีดิจิตอล ในกล่องมันนะครับ
ส่วนระยะยาวนั้นรอง
นักศึกษานะฮะเมื่อกี้ที่กูบอกนะครับ รุ่นนี้นะครับสแกนหานะครับ ระบบค้นหานะช่องอัตโนมัติ นะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้นะฮะ LG นะฮะ ดูเลยครับนะ ไม่พบสักช่องเลยอัตโนมัติเนี่ย นะฮะ ต่อสายนะครับนะ สาย RF ไปแล้วนะครับนะสาย RF ไปแล้วนะครับตัวนี้ นะต่อเข้าไปแล้วเนี่ยสแกนหาเนี่ย ไม่พบเลยสักช่องเลย นะครับนี่ ตัวนี้เรานะฮะถ้าเกิดเจออาการอย่างนี้นักศึกษาก็นะครับ ก็สแกนหาแล้วฮะทีละช่องดีกว่านะฮะบางทีแล้ว มันรับไม่ได้เลยเนี่ย นะ ไม่พบสักช่องเลย นะครับเรามาดูนะฮะเดี๋ยวผมจะให้เด็กนะครับกดรีโมทนะครับสแกนหานะฮะทีละช่อง นะฮะเนี่ยครับกด รีโมทนะครับ กดรีโมทปุ๊บนะ สแกนหาทีละช่อง ค้นหาดู